วันนี้เราจะมาต่อแป๊บกันนะครับ ต่อแป๊บบ่พ่อ
ติดตั้งสปริงเกอร์ ใส่ หอมบัว หอมแบ่งกันสันตัว
ตั้งสปริงเกอร์ ต่อทางไหนก่อน
วิธีติดสปริงเกอร์ใส่ วิธีปลูกหอมแบ่ง ใช้น้ำสปริงเกอร์แดดแต่สิเว้า